แม้ไม่ใช้รถ Gogoro แต่ก็ใช้แบตเตอรี่ของ Gogoro ได้ อันนี้คือความเจ๋งของไต้หวันเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูนี่ด้านหลังเลย เวลาใครพูดถึงมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ไต้หวันนะ หลายคนต้องพูดถึง Gogoro ความเจ๋งไม่ได้อยู่ที่มอเตอร์ไซค์แต่ความเจ๋งอยู่ที่นี่นะครับ Gogoro Network เพราะนี่นะคือผู้ให้บริการสลับแบตเตอรี่เจ้าใหญ่เจ้าเดียวในไต้หวันที่ต้องบอกว่าแม้ไม่ใช่รถ Gogoro ก็สามารถให้บริการได้สำหรับรถคันนี้นะเป็นของ staff คนไต้หวันนะเขาขี่มาให้ดูนะครับเป็นยี่ห้อ A Motor นะครับความเจ๋งนะ Power by Gogoro Network นี่เองก็คือสามารถสลับแบตเตอรี่ด้านหลังผมได้นะครับอ่ะเรามาดูสเปคขุมพลังมอเตอร์กันนะครับ ตรงนี้เป็น Mid Drive Motor ส่งกำลังผ่านโซ่นะครับมาที่ล้อหลังเป็นมอเตอร์ขนาด เจ็ดจุดหก กิโลวัตต์ ความเร็วสูงสุด ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนจะมาดูแบตเตอรี่นะฮะเรามาดูกุญแจนะครับกุญแจมี สอง แบบนะเป็นฮาร์ดแวร์แบบนี้กับเชื่อมมือถือแบบนี้เพื่อจะดูแบตเตอรี่เอาเรากดเปิดเลยฟึบ นี่โอ้โห เปิดเด้งขึ้นมาเองนะ smooth smooth นะครับ จะเห็นว่าด้านในใช้แบตเตอรี่ Gogoro สองลูกด้วยกัน ตัวนี้เนี่ยผมถามว่าระยะทางเขาวิ่งได้เท่าไหร่ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ใหม่นะฮะ วิ่งได้ หกสิบ กิโลเมตร แต่ถ้าเป็นแบตที่มาแชร์แบบนี้เขาบอกว่าเหลือแค่ประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร ก็มีเสื่อมสภาพไปให้นะครับ เขาบอกว่าแพ็กเกจของเขาเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบเก้า เหรียญไต้หวันต่อเดือนนะครับ สลับได้ไม่จำกัดจำนวน แต่จะจำกัดระยะทางการวิ่งไม่เกินประมาณ สามร้อย โล ซึ่งถ้าเกินก็จะคิดค่าชาร์จต่อระยะทางนี่เองว่าแล้วก็สลับแบตเตอรี่กันเลยดีกว่า มาเราลองสลับแบตเตอรี่กันนะครับ อ่ะนี่มันจะรู้แพ็กเกจเลยนะครับ เด้งออกมาแล้ว คือต้องบอกว่าแบตเตอรี่มันฉลาดมากนะฮะ มันรู้ได้ไงว่า อันนี้เป็นแบตของใครใครใช้มาล่าสุดเพราะตัวนี้มันเก็บข้อมูลนะฮะเวลาวิ่งนะครับรายละเอียดสเปคของแบตเตอรี่นะฮะ เป็นแบตเตอรี่ สี่สิบสามจุดห้าหก โวลต์ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์สอง แอมป์อาว หนึ่งพันหกร้อยสิบสองจุดหก นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์อาวต่อลูก ก็คือรวมกันเนี่ยประมาณ สามจุดสอง กิโลวัตต์อาวสิ่งที่ทำให้โมเดลสลับแบตเตอรี่อย่าง Gogoro เติบโตได้ในไต้หวัน key เลยก็คือเขามีผู้ร่วมใช้ network ของเขาร่วม สิบ แบรนด์ด้วยกัน แตกต่างกับประเทศไทยนะฮะที่วันนี้ยังทำแค่ของใครของมัน แต่ Gogoro นี่เจ๋ง